ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่วงนะคะ กำลังจะเตรียมตัวออกเดินทางไปพิชิตยอดเขาโมโกจู เพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะมาเดิน เส้นทางเดินป่าระยะไกลโมโกจูนะคะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดแล้วก็ plan ต่างๆได้ที่ เพจอุทยานแห่งชาติ แม่วงนะคะ เขาก็จะมีประกาศเนาะแล้วก็เปิดรับสมัคร ขณะนี้เวลา 8:30 นะคะ เราก็ มารวมพลกันตรงนี้นะคะ เพื่อรับฟังข้อปฏิบัติ เจ้าหน้าที่นะคะ 19.8 เนาะ ลูกหาท่านหนึ่ง 18 โล
18 กิโลนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ออกเดินทางกันดีกว่า ระหว่างทางนะคะ
ได้นะครู มันเปียกอยู่พี่จะ
และตอนนี้เวลา 14:21 น.นะคะ เราเดินมายังจุด แคมป์ที่1นะคะ จุดสกัดแม่กาสาแล้ว นี่คุณเปลี่ยนชุดไปไหนเนี่ย
ฮะ
ไปไหน
โอ้ยจนเล่นน้ำเสร็จ2 รอบแล้ว
โอ้ยขี้โม้ว่ะ <laughs> ทรายสวยมากเลย ระยิบระยับมากเลยอะ หินสีขาว แก นี่มันสวยจังเลย ดูดิ มองเห็นป่ะหินระยิบระยับเลยอะ น้ำท่าจะเย็นว่ะ น่าเอาเรือมันล่องเนาะ พูดกับใครเนี่ย พูดคนเดียว <laughs> ตอนนี้เราจะกางเต็นท์กันริมน้ำตรงนี้นะคะ ส่วนโซนทำกับข้าวก็จะอยู่ตรงนู้น แล้วตรงนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นั่นจะเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่ ไปนู่น แม่ครัวเรากำลังเก็บผักกูดอยู่นะคะ ตอนนี้ อันนี้คือฝีมือการเก็บผักกูดของ เชฟปูและผู้ช่วยเชฟอิ๋ว
อันนี้เราแบ่งกลุ่มทำกับข้าวเป็นกลุ่มย่อยนะครับ อันนี้คือ ตำส้มตำกลางป่านะฮะ
แต่ไม่มีครก
ทะลุหมดแล้ว
เรา ใช้หม้อตำนะฮะ เมนูวันนี้เราจะมีอะไรบ้างนะฮะ ผัดผัก ส้มตำ
เดี๋ยวก็ยุบเดี๋ยวมันยุบ หั่นไหมอ่ะ ไม่ได้เอากัน
ใส่กับหมูสไลด์นะฮะ
ค่อยๆกับมาไม่กระเด็น
ช่วยเหลือตัวเองสิ
โหลูกมือ
เห็ดทำอะไรนะฮะ
ลวกจิ้มค่ะ
เมื่อกี้บอกพี่เหมียวว่า
จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว
อย่าให้ขาดตอน
น้ำจิ้มแจ่วปลาร้า
แจ่วปลาร้า
อันนี้อยู่ที่กระบวนการทำจานกินข้าว
ใจอยากได้ไหมไข่ ตามเหรอ
อันนี้ครับ ตำส้มตำ
ยำ มีใครชอบกินไหมคะ
อันนี้อาจจะไม่เข้าพ็อก
ผัก
เข้าป่า
น้ำพริกนะครับกินข้าวป่าวันนี้ เดินมาไกลเลย
ขณะนี้เวลา6 โมง นิดๆนะคะเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกัน ก็ หมอกลง
ไม่ค่อยหนาวเนี่ย
วันนี้กินข้าวต้มกรุย ขายต่อป่องละ100ยิ่งดอยสูงยิ่งแพงนะคิดดีๆ
ไม่เป็นไร
อุ้ยเดี๋ยวเขาเล่นกลับเราละ เมนูกับข้าวเราวันนี้นะคะ และตอนนี้เวลา 9:09 น.นะคะเลิกงามยามดีที่เราจะเดินออกไปยังจุดแคมป์ที่2กัน ชื่อแคมป์อะไรนะน้ำตกแ
แม่รีวา
ม่รีวานะคะจากจุดนี้ไประยะทาง4 กิโลเมตรเนาะ ไปยังจุดแคมป์แล้วก็ต้องเดินต่อไปยัง น้ำตกแม่รีวาอีก3 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยงกันที่โน่น แต่คือเราทำกับข้าวเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแหละ ทางเดินวันนี้ก็จะเริ่ม เป็นป่าเป็นดงที่แท้ทรูนะคะคุณกจิก็ดอยเสือเขาขึ้นไป อันนี้คือทางน้อง พี่ช้างนะคะ มีอื้อพี่แกทิ้งไว้ด้วย นี่ค่ะ นี่
2 ลูก
แม่ครัวเจอมะกอกนะคะ
หนัก
2 หน่วยกับพ่อแล้ว นี่ตอนนี้เรา เดินมาถึงป้าย
เต็มเลย
เออว่ะ เยอะเลย
เอาไงวะ
เก็บบ่
ฮึบ นี่คือรอยเท้าพี่ใหญ่นะคะ <laughs> เรานั่งได้เลยอ่ะ คิดดูดิ
กว้างมาก รอยเท้าพี่ใหญ่ เหมือนจะรอยใหม่ๆ
เออ นี่ก็เล็บ เท้าว่าเล็บลงไป ดินยวบเลย <laughs> จากตรงนี้นะคะ เริ่มมีสัตว์ป่า ค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ แล้วก็เป็นพวกแมลงนะคะ ใครที่จะนั่งพักก็พยายามอย่านั่งนานมากเนาะ เวลาที่ นั่งอยู่ในใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเจอเห็บลม พวกคุ้น พวกอะไรอย่างเงี้ย พักหน่อยๆ แล้วก็เดินต่อ และตอนนี้เราเดินมาทางจุดแคมป์ที่2ของเราแล้วนะคะ กำลังไปหาหยวกกล้วยมาทำกินมื้อเย็นนี้นะคะ
เออ
ลาบหยวกกล้วย ยำหยวกกล้วยก็ว่ากันไป ได้ไหม
ได้เดี๋ยวเอาออกอีกหน่อย
อย่าเพิ่งเอาออกหมดก็ได้ เดี๋ยวมันดำไปเตรียมข้างล่าง
ไม่เอา เอายอดนั้น
ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่น้ำตกแม่ลีวา อ้าว เห็นพี่เขาเดินไปนู่น ไหนอ่ะ อุ้ยผีเสื้อสวยมาก น้อง อันนี้ลูกอะไรอะคะ
ลูกซ่านครับ
ลูกซ่านใหญ่
ซ่านใหญ่ ซ่านใหญ่
กินได้
มันจะออกไปเปรี้ยวครับ
เหรอ
มะกอกน้ำ
บ้า
อีแท้
ถ้าเหมือนมะกอกน้ำหน้า
เอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มอ่ะ
ใช่ครับไปเจียมพริกเกลือแต่เรากินมากเลยจะเป็นยาถ่ายนะครับ
พริกเกลือ เพราะว่ามัน เหลือ
อย่าถ่าย <laughs> กำลัง
ถ้าเรากินหมดลูกแล้วอาจจะ
เข้าห้องน้ำ
คือแบบ เข้าห้องน้ำ
ลองสิพี่มาถึงที่
ลูกซ่าน ก็อร่อยอยู่นะ แต่ฝาดแล้ว <laughs> ผ่าน
ฝาดเปรี้ยว เปรี้ยว
เราเดินไปทางไหนคะเนี่ย
นะครับแต่เดินขึ้นไปนี่แล้วก็เดินตามเลาะท้ายเขาไปเรื่อยๆมาลองเลย
ขึ้นไปนี่ใช่ไหม สวยมาก
อยากขึ้นไปชั้นบนน่ะ
จะเย็น
พอครับ เวลาไม่พอ
แต่ไปได้ใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนนี่เขามาเที่ยวน้ำตกอย่างเดียวอ่ะมันไปได้ครับ
อ๋อ เอาเมื่อก่อนมีให้มาเที่ยวน้ำตกอย่างเดียวด้วยเหรอคะ
ครับก็มีมันมีทีมที่ว่าเที่ยวน้ำตกอย่างเดียวก็มีครับ
อ๋อ
แต่ช่วงนี้มี
กระโดด เออ ตอนนี้เราเล่นน้ำกันเป็นอันพอสมควรแล้วนะคะถ่ายรูปสวยงามและตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับไปยังแคมป์เพื่อทำกับข้าวนะคะทุกคน น้ำตกสวยมาก น้ำตกใหญ่มาก ควรค่าแก่การมาเล่น บ๊ายบาย บ๊ายบาย มีไหม
พอมีอยู่
ระหว่างทางการกลับแคมป์นะคะ
ลืมรองเท้า
คนป่าอย่างเราเรานั้น
เมื่อกี้เห็นอยู่อะเนาะ
งงๆออกไปไหนวะ
เก็บไปกูละ
<laughs>
หน่วยหาอาหารป่าเขาเก็บตั้งแต่มะกอกแล้ว
ปูผักกูดอยู่นี่หมดแล้ว
โอ้ยเมื่อวานไม่กิน
ผักกูดอยู่นี่หมดแล้ว
ผักกูดจะเอาผักกูด ไอ้พิทักษ์เขาเอามาหมดแล้วครับ
นักเรามากินก่อนด้วย
มีคนมาผัดให้กินแล้วไม่ต้องเก็บแล้ว เขาผัดให้เราหมดนี่แหละ ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
โอเค
เอาสิพี่เอามาแล้ว
เอาไว้ที่ขวดเอาน้ำไปในรถเนี่ย
ตอนนี้เราเดินกลับมาถึงแคมป์แล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมทำกับข้าวกันดีเดี๋ยววันนี้ตอนนี้พามาดูห้องน้ำก่อน นี่เป็นอย่างนี้เป็นสองห้อง แล้วก็เป็นแบบนี้ จิ๊บ
ตอนนี้ก็ มะละกอจากแคมป์แม่กษานะครับ เจ้าหน้าที่ปลูกไว้ แล้วก็มะกอก แล้วก็ผักกูดนะครับ
มะกอกริมทางนะคะ
ริมทาง
ผักกูดริมน้ำนะคะ แล้วก็มะระป่า
ครับ
ไม่รู้กินได้หรือเปล่าเอามาก่อน
บวบ
เออไม่ใช่
ไม่ใช่มะระ
<laughs> บวบ
ถอดเต็มที่เลย
เอาอ่ะ
นกจอก นี่มันไหนล่ะ อยากกิน
นะครับ อันนี้ ปกติเจ๊ไฟนะฮะ
อันนี้เจ๊อะไร
อันนี้เจ๊ปูครับ
ครับไม่นุ่น
ถ้าหน้าบานนี่ปิดหน้าให้หน่อยนะ
ตอนลงคลิปอะ
นี่ครับ
ถ้าปิดได้นะเจ้าของคลิปมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห โอ้โหมาแล้ว
เฮ้ยช้อนไงวะ
แคมป์ที่2ก็จะ แมลงเยอะนิดนึงนะฮะ
สุดยอด ผู้ร่วมทริป ร้อนอยู่ อันนี้แม่ครัวกำลังทำกับข้าวไว้กินพวกนี้นะคะโดยมีน้องปูให้กำลังใจนะคะ
โดยมีน้องปูย่องกิน
ย่องกินเวลา 4:30 เรากำลังจะเก็บของ เตรียมตัวออกเดินทางกัน เพราะว่าวันนี้นัดขึ้นเป้6 โมงเช้านะคะเพื่อเดินทางต่อ ขณะนี้เวลา 6:10 นะคะฟ้ายังมืดอยู่เลย เรากำลังจะเดินทาง ขึ้นไป บนยอดนี้นั่งพักกันนะคะ เหรออันนี้ชื่อมอมะค่าเหรอคะ อันไหนต้นมะค่าอันนี้เหรอคะ
ใช่ไหม
อ๋อต้นใหญ่นี้ก็ใช่เหรอคะ ต้นมะค่าเรียกมอมะค่านะคะทุกคน กลุ่มเราผู้ไม่สามารถที่จะหยุดเก็บการเก็บได้
ของป่า
เก็บทุกอย่างอีนี่แกอยู่ด้วยนี่
นี่เอาแล้วล่ะ
อันนี้แก เมื่ออันนี้ออนอยู่ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงที่หอกันมา ตอนนี้พักกินข้าวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังเดินทางต่อไปยัง มออีแตนเรื่อยๆฉันไม่มีสิ้นสุด เพราะว่าจริงๆที่ชื่อว่าโมโกจูนี่นะคะเป็นภาษาปากากยอเนาะที่แปลว่า คล้ายๆเหมือนฝนจะตกตลอดเวลานะคะ แล้วตอนนี้ก็ใช่ค่ะ เหมือนฝนจะตก นี่ อันนี้คือสะเก็ดหินอ่อนนะ ที่ดูเป็นเพชรๆเนี่ย นี่หินอ่อนตรงนี้ ระหว่างทางเราจะเห็นหินอ่อนค่อนข้างเยอะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ปะปนกันไป โอเคนี่นะต้องไต่เชือกขึ้นไป แต่เชือกมันไม่ตึงเลยอ่ะ
ไม่มันมีให้จับเฉยๆมันชัน
อ๋อ ว่าพักก่อนนิดนึง โอเคแก เราเดินมาถึงทาง ลาบแล้ว อุ้ย เรามาถึงเขาที่เราแบบ มองกันว่ามันเป็นแบบ ยอดโมโกจูหรือเปล่านะ นั่นไม่รู้ใช่หรือเปล่านะเดา <laughs> โอเค ถึงทางลาบแล้ว จากจุด จุดกรองน้ำ สวัสดีค่ะ <laughs> อาบน้ำรอแล้วเหรอ
โอ้ยทับเห็ดเละแล้ว
และตอนนี้ก็เวลาเที่ยง 20 นาทีนะคะ เรากินข้าวเที่ยงกันที่คลองหนึ่งเรียบร้อยแล้ว กรองน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินทางขึ้นไปยัง จุดพักแคมป์นะคะ หรือคลองสอง
อันนี้คือความชัน
อีก3 กิโลเลยเหรอ น่าจะไปแคมป์น่าจะอีก2 กิโล ไปทางนี้
เชือกแล้ว
เชือกแล้ว ตอนนี้เราถึงเชือกเส้นที่2แล้วนะคะ
โอเคคุยกันนั่นแหละเพราะว่า ชันอยู่
เราเดินทางมาอย่าง เชือกเส้นสุดท้าย ขณะนี้เวลา 14:36 นาทีนะคะ เราเดินมาถึงแคมป์ แล้ว
พี่จีนหน่อยเฮ้ ปรบมือให้ตัวเอง ปรบมือให้ตัวเอง
เนี่ยตอนนี้กำลังจะเลือก ที่กางเต็นท์นะคะ ตอนนี้เวลาบ่าย 3นะคะ เดี๋ยวเรา กำลังจะเดินทางเพื่อไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่ยอดโมโกจูจริงๆนะคะ ต้นไม้ค่ะอ๋อถึงยอดแล้วนี่หว่า โหยอดมันอยู่นู่น
ภาพลอย
โอ้ย ตอนนี้เรามาถึงแคมป์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ หุงข้าว ต้มมาม่า แล้วก็ ทำอาหารที่จะทานพรุ่งนี้เช้าไว้เลยอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็ทำ กุนเชียงทอดไว้กินพรุ่งนี้ แล้วก็เตรียมกับข้าวไว้กินพรุ่งนี้นะคะ ทอดกุนเชียงค่ะ
7 โมงแล้ว ลุกลุก
แล้วเราก็ไม่ได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เพราะว่าเรา ง่วงนอนนะคะ แล้วเราก็หนาว เจ้าหน้าที่กับลูกหากำลัง
เที่ยวกินนะ
หุงข้าวให้นะคะ
แบกเสบียงมา
อ่ะทำไมพี่ไม่ขึ้นไปอ่ะ
ครับ
<laughs> ผมก็หนาวเลย อันนี้ข้าวเจ้าหน้าที่หุงมาให้กินเช้าเที่ยงนะคะ อันนั้นมีแต่มือมา
คนขอร้องค่ะ ขออาหารค่ะ ไข่แหนม
ทอดไข่ใส่แหนม
ทอดไข่ใส่แหนมครับ แถวราชบุรีเขาเรียกไข่ขยี้นะครับ อันนี้
ไม่เป็นแผ่น
ได้เป็นคำๆพอดีเลยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยทำกลมๆนี่ทาโกยากิเลยเนี่ย
แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับไปยัง แคมป์ที่2ของเรานะคะ bye bye โมโกจู
เตา
น้องเตา
อ๋อ นี่มันเป็นเต่าเดือย ลูกเขา เป็นลูกน้อยเนี่ย
มันอยู่บนภูเขาเหรอครับ
ใช่มันตัวใหญ่นี่ลูก
เต่าเดือย
ดีนะเขาไม่เหยียบ
ใช่มันอยู่ตรงนี้เลย
อาจจะแบบ
ตายเลย
กระดอง
กระดองมันบอบบางเหรอคะ
บางมากเลยเหยียบ
เราจับน้องได้ไหม
ขยับมานี่เลยได้ครับจับออกมาเลยเดี๋ยวคนหลังมาไม่รู้
ขอดูท้องใต้ท้องด้วย
ดูได้เลย
ดูเลขนะ
โอ้ย รูปนี้มีหวย
เผื่อจะให้หวย
ถ่ายได้หมดเลยครับถ่ายแล้วก็ปล่อยธรรมชาติเข้าไป
ไอ้ท้องน้องเป็นยังไงอะขอดูหน่อยได้ไหม
ถ้าน้องไม่เห็นนะเขาเหยียบตายเลยนะเผื่อเราไม่รู้ไม่เห็นด้วย
อุ้ยไม่โฟกัส ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
เต่าเดือย
เต่าอย่างงี้เขาอยู่บนบก
กลับไปหาแม่นะลูก
อันนี้กินอะไรครับพวกลูกไม้
นี่ใบไม้ใบหญ้าเขากินหมดเห็ดอะไรอย่างเงี้ย
กินเห็ดด้วย
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายน้อง ตอนนี้เรานั่งกินข้าวเที่ยงกันอยู่ มุมนี้นะคะ วันนี้จะเปลี่ยนแผน จาก <laughs> อิ่ม จากที่จะนอนพักที่จุดแคมป์ที่2นะคะ เราจะไปพักที่จุดแคมป์แม่กะสา ก็คือจุดแคมป์แรกที่เรานอนนะคะ ดันไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้เวลา
เที่ยง 43
เที่ยง 43 นะคะ ยังมีเวลาเดินไปที่แคมป์แม่กะสาอยู่อีกนะคะ อิ่มมากเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่แคมป์แม่กะสาเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางใกล้ถึงแคมป์แล้วนะคะ แต่ว่ามีผู้สาวคนหนึ่งนะคะ อยากกินผักกูดนะคะในโชว์หน่อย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 พี่หลุยโชว์หน่อย
พี่หลุยเยอะมาก
โอ้โหพี่หลุยแบบ สุดยอดเลยวัยรุ่น ปะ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 ขณะนี้เวลา 16:59 น.นะคะ เราเดินมาถึงแคมป์แม่กาสาแล้วนะ แล้วก็ได้ผักกุดมาเยอะแยะเลยสำหรับทริปนี้นะคะตอนเย็นก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวทำกับข้าวกินกัน ตอนนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ
แต่แม่ครัว
เมนูกับข้าววันนี้นะคะ และเชฟนะคะ เชฟและเชฟทั้งหลายแหล่นะคะ ช่วยกันทำตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกันแล้วนะคะ โดยการนั่งรถอีตุ๊กอีแต๊กของเราคันใหม่นะคะกับเจ้าหน้าที่หลายๆท่าน เดี๋ยว บ๊ายบายบ๊ายบาย